มาดูอันนี้วันก่อนยังไม่เข้านะครับ วันนี้มีไหม ไม่เห็นตัวบิน โอ้นี่ไง อยู่ครับมาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับผมมาแล้วครับ มาอยู่แล้วครับหลังนี้ก็ หลังนี้ก็เข้ามาอยู่แล้วนะ ที่มาใหม่เนี่ยหนึ่งนะครับ หนึ่งครับผม สวัสดีครับวันนี้เดี๋ยว มาอีกบ้านหนึ่งฮะมาดูครับผม ว่าผึ้งนั้นเข้ากี่รังแล้วนะครับ ตอนนี้นะ อันนี้อีกที่นึงครับผมเนี่ย อันนี้ เมื่อรอบก่อนนะครับอันนี้รังเก่าครับผม ไม่แน่ใจว่าเห็นไหมครับ พอเข้าใกล้นะครับ มันจะสั่นตัวส่งสัญญาณนะครับผม มันขู่ อันนี้คือตัวน่าจะเยอะนะครับประชากร น่าจะ จับได้ช่วงเดือนห้านี้นะ แล้วก็หลังนี้ครับผมมาดูอันนี้วันก่อนยังไม่เข้านะครับ วันนี้มีไหม ไม่เห็นตัวบิน โอ้นี่ไง อยู่ครับมาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับผมมาแล้วครับ มาอยู่แล้วครับหลังนี้ก็ หลังนี้ก็เข้ามาอยู่แล้วนะ ที่มาใหม่เนี่ยหนึ่งนะครับ หนึ่งครับผม เพิ่งจะมานะน่าจะเดือนนี้ครับผมเพราะเดือนที่แล้วผมมายังไม่มีนะ แล้วก็ อันนี้ก็เป็นรังเก่าครับผม เนี่ย อันนี้เป็นรังเก่า นะครับ วันก่อนจะมีอยู่ สองรังครับผมที่เป็นรังเก่านะ อันนี้ตัวเก่าเดี๋ยวเราไปดู ทางด้านนู้น ว่าจะย้ายเข้ามาอยู่บ้างหรือเปล่า ปีนี้มาช้าเหมือนเดิมนะครับผึ้งนะครับ เดือนนี้ก็กุมภาครับผม วันนี้วันที่เก้ากุมภาช้าเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวเราไปดูตรงโน้นนะ ทั้งหมดผมวางไว้ทั้งหมดอ่า แปดเก้าลังครับ อันนี้ ยังไม่มา เหมือนจะมีอะไร ยังไม่มาครับผม ดูรังถัดไปครับ ลมแรงครับผม ช่วงนี้ลมว่าว โอ้รังนี้ก็มาครับผมอันนี้ใหม่ครับผม ใหม่เหมือนกันครับผมรังนี้นะ เพิ่งจะมาครับผม อันนี้เพิ่งจะมาวาง เมื่อ กลางเดือนที่แล้วนะครับ กลางเดือนกุมภาพันธ์เอ้ยมกรานะครับนี่ อันนี้วันนี้วันที่เก้ากุมภาครับผม ดูจากด้านนอกมีรังแล้วนะครับ อันนี้มาใหม่ครับผม ดูรังถัดไปครับ ยังไม่มีครับ ปากทางน่าจะ ไม่ค่อยสะอาดนะครับ ยังไม่มีครับผม ดูรังสุดท้ายกันนะครับ ยังเหลืออีกหลายรังนะครับรังเปล่าที่ไม่ได้เอามาวางนะ เพราะว่าไม่มีเวลายุ่งกับงานประจำครับผม โอ้มาอยู่แล้วครับผม เนี่ยมาอยู่แล้วนะครับ รังเองครับผม ดูครับ มาอยู่แล้วครับผม เข้ามาใหม่ทั้งหมดหนึ่งสอง สาม สามลังครับผมเข้ามาอยู่ใหม่สามลังนะ ถือว่าโอเคครับผม น่าจะทันอยู่ฮะเดือนห้าเพราะว่าเพิ่ง อันนี้ตัวเล็กนะครับส่วนมากจะเป็นตัวเล็กนะครับทำเร็วครับผม น่าจะได้โดนต่อยกันอีกนะเดือนห้านะ เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันครับผมว่าจะได้สัก กี่สิบ ครั้งนะครับ ปีที่แล้วหน้าบวมเลย นะครับโดนไปลังลังโน้นนะโดนลังโน้นนะครับปีที่แล้วครับ เข้าเต็มหูเต็มหน้าเลยครับแบบ เข้าไปด้านในนะครับ โดนไปยี่สิบสามสิบครั้งครับผมทั้งตัวนะ โอเคครับผมท่านใดที่สนใจเลี้ยงผึ้งก็ ลองทำดูนะครับไม่ได้ยากครับผม ถ้าไม่เข้าใจอะไรตรงไหนก็สอบถามเข้ามาได้นะ ทางช่องวิถีคนหากินแบบบ้านๆครับผมยินดีให้ คำแนะนำครับผมยินดีให้ความรู้นะไม่ได้เก่งครับผมแต่ก็สามารถแนะนำ คนอื่นนะ ได้ ทำจนผึ้งเข้ามาอยู่ได้นะครับที่ผ่านมานะครับหลายคนแล้วครับที่ ขออสอบถามเข้ามานะครับผมก็ได้บอกไปตามวิธีที่ผมเคยทำนะครับปรากฏว่าก็เข้าอยู่ครับตอนนี้ก็ กลายเป็นอาจารย์ไปแล้วครับอาจจะอาจารย์ของคนอื่นๆต่อไปนะครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอฝากกันไว้เพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ อย่าลืมกด ซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการ ทำคลิปนะครับแต่ช่วงนี้ไม่ค่อยจะมีเวลาครับผมเพราะว่างานประจำนั้น เยอะครับผมหลายอย่างยุ่งครับโอเคครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผมสำหรับ เยี่ยมชมผึ้งรังใหม่นะครับผม สวัสดีครับบ๊ายบายครับ